วันนี้พามาเลาะเบิงควายงามๆนะครับ เด้อบ้านนาหอมนะครับอำเภอ อ่าทุ่งศรีนะครับ
อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าอยากเก่าเจริญ
ครับ
คือกันนะครับ
อืม
เพื่อสิบเอ็ดเดือน เอาไว้ ทดแทนท่องแท้นะครับ ในอนาคต
ครับ
ตัวหนึ่งครับ
โอ้
เนื้อหนังมังสาดีนะครับ
ความสูงเพิ่นประมาณใดครับนี่โอ้
เนื้อหนังมังสาดีครับ
เนี่ยสิพาพี่น้องเบิ่ง ต้นโตเนื้อหนังมังสานะครับนี่ เชื่องคักครับนี่
<laughs> อ่าหันหน้ามาพี่โก้ บังคับมันมากเออบังคับมาก
ว่า โคตรให้ลูกชายเพิ่นขี่เลยครับนี่
ครับ ครับ คือกันนะครับก็บ่ายเพิ่นครับ
โอ้ เออเป็นลูกชายเก่าเจริญอีกตัวหนึ่งเนาะ
เออโอ้งามรอรอรอเบิดขึ้นรอ
ถ้ามีคนอยากมาขอแบ่งนี่บ่แบ่งบ่ครับนี่
ตัวนี้บ่ครับ
ครับ
จังมาว่ากันครับ
จังมาว่ากันเนาะคุณหมอเออ
จังมาว่ากันครับถ้าใครสนใจ
ถ้าใครสนใจก็จังมาจะมาคุยราคากับเพิ่นนะครับ
จังมาคุยราคากัน ครับผม
ตัวนี้
เจ้าเนื้อให้กันนะครับ ตัวนี้บ่ได้แพ้อ้ายเพิ่นนะครับ ตัวนี้
โอ้ บ่ได้แพ้
อนาคตนี้บ่ได้แพ้กันเลยครับ เบิ่งขิงใส่กันแล้ว
อืม กำลังยานม
ครับผม ครับเบิ่งด้านท้ายครับเบิ่งท้าย
โอ้
เบิ่งหาง
เบิ่งท้ายเบิ่งหางเบิ่งหน้า
ขา
ข้อควายน้อยนะครับนี่ บ่ธรรมดานะครับนี่ เบิ่งเรียบขาเรียบแข้งเพิ่นงามนะครับ ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็มาคุยกับคุณหมอแจ็คได้ครับผม